ต้องมีสิวะ
เล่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 
เออ
ไอ้ต้นเดี๋ยวมึงช่วยเลหน่อยเดี๋ยวพี่ร้องน้องเลเลยนะเข้าใจไหมเนี่ยให้รู้เรื่องนะมึงเลรู้เรื่องป่ะเนี่ย
ได้อยู่แล้วล่ะกูกูละครพอทอง
โอเคเลเลยนะ
เลยได้
ขึ้นไงนะ
เจ็บเอ้ย
เจ็บเอ้ย
เออเจ็บเอ่ยเออเอ่ยแต่เจ็บใจ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
เล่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 
อะ
เล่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 
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวมึงมึงพม่ารัฐไหนวะ
ก็เล่ไง
ไอ้เจ๊ไม่เป็นแล้วไม่บอกอ่ะ ไอ้หนูเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวพี่ร้องวานเหล่พี่หน่อย
ได้ได้ได้ ไปยืนให้ชัดๆเลยไป
ไม่รู้สี่รู้ห้าเลย
เออเย็นๆให้มันเป็นจังหวะเสียงเสียงจะได้ออก
เออเหลือ
เออไปออก
คู่กันเลยจ้ะเดี๋ยวพี่พี่ร้องน้องเหล่เลยนะ
ได้ครับ
เจ็บเอ่ยเออเอ่ยแต่เจ็บใจอะทำอย่างนี้ได้ยังไงเอ้า ไอ้หนูเหล่เลย เหล่เลย เจ็บเอ่ยเออเอ่ยแต่เจ็บใจอะทำอย่างนี้ได้ยังไงเอ้า ไอ้หนูเหล่เลย
เจนี่ไม่เห็นเขาเรียกอะไรฮะ ไอ้เหี้ยกูมองตั้งนานนึกว่าใคร
ใครอะ
ลูกเห็ดเผาะนี่หว่าใช่ไหม
ไอ้เวนกล้วยเสียงเหล่ไม่ใช่มายืนตาเหล่อยู่ไอ้ห่า จะฆ่าเจ้าเพื่อเอายศนะเพื่อเอายศนะพออดยศมานานนะ
หลงไม้แก
ตายหา แน่งา
ไอ้ต้นเอาไอ้ยาไปฆ่าตัดหัวเดี๋ยวนี้
เอาแล้วไม่ประดับยศประดับพลอยอะไรหน่อยอะ
มึงจะฆ่าเจ้ามีเจตนาเขาไม่มีเจตนา
ก็โธ่ก็เห็นไอ้นั่นฆ่าได้ยศก็หม่อมก็จะเอายศมั่งอะเจ้า
ไม่ได้เว้ย
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะตอนนี้ตองสากับมินดาได้ไปนานแล้วมาเช่นใคร่ห่วงนะทั้งสองคนอยากจะขออาสาปลอมตัวไปดูทีซิว่ายามนี้เนี่ยเป็นเช่นไรบ้าง
จริงพะยะค่ะ
เงินขอให้เดินทางสวัสดีมีชัย
ก็หม่อมไปด้วยพะยะค่ะลูกหัวน้องพะยะค่ะ
ลูกขอไปด้วยไหมครับ
โชคดีและกลับมาโดยสวัสดิภาพ
เพื่อเป็นหลักชัยให้ข้าพเจ้ากับท่านพี่ขอเรียนเชิญพระราชโอรส
อ่ะไปด้วยนะลูกหนูไปกับเขาด้วยนะลูกนะ
เสด็จไปด้วย
รับด้วยเกล้าไหมครับ
ไปด้วยกันพระเจ้าค่ะ
โชคดีโชคดี
ตายแล้ว
เจอคนสวยด้วย
ถอยไปนะ
ขอบอกแม่สาวแก้มใส พี่ถูกใจตัวเจ้า
หยุดนะ
อยากได้เป็นคู่อยู่หอเขานึกรักแม่สาวแก้มใส พี่เป็นตัวกองมีกรรม หากินทางปั๊มเรื่อยไป
หยุดนะ
ปั๊มเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ติดตามชมครับจากทีมงานการแสดงของดิเทพฟาร์ม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยด้วย
เป็นอะไรหรือเปล่า
มึงเป็นใครกันวะ มึงนั้นเป็นใครไอ้คิดมาขวางเดี๋ยวจะ หมดทางเสียท่า ประเดี๋ยวแม่ผีถูกกูนี้พาจงฟังคำข้าเอ่ยใคร
มารมเปล่า เอาเปรียบ ไม่ยามเหยียบ ด้วยปาก เดี๋ยวจะช้ำตามกระชาก
หลีกทางมาดีกว่า
จะเสียรัก บอกให้
ทีบต้องตัดใจ มึงหมายจะสู้มีแต่ประตูทางตาย
ระวังตัวด้วยนะ ก่อนนะจ้า ก่อนเดี๋ยว ไปแล้ว